สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
อัพโหลด ใครให้มา อ้าวแล้วขาตั้งกล้องเสือไปไหน
เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อ่ะ ไทยบ้านนอกไปไหนนะ ไทยบ้านนอกคนนะ
ดึง
หอยยำหอยดองหอยมันโอ้โห อีกเพียงบายแล้ว
บอก
เออ
โอ
กินข้าวก่อนแม่มาต้อย
้ไม่จกข้าวใส่เลย
อ๋อโจ้ไม่ได้กินเหรอ
อีเมทำไมเมทำกับลูกแบบนี้
ตลกเลย
ต่อไปจะไม่ให้กินแล้วนะ ดูซิข้าวลูกยังเป็นอันนี้อยู่เลย
ก็เยอะมันเยอะเยอะอยู่เนี่ยก็เลยไปจกเจอลูกจกเอา
ไม่ งอกแล้ว
เหรอ
งอกไปว่า
หลอกเมะเลยเหรอ
งอกไปว่าอะไร
เลย โอ้มันอยู่ตะโพ
อ้าวไม่น่าเชื่อ
ลูกเอาไปหมุนเลย
สาม สามสอง
ไม่ต้องหงอกดอกอีลูกเอ้ย
สามสอง
จกไม่ใช่ไม่หมดเลย ข้าวเจ้ามันอยู่ทางโน่น
สามสอง อ้าวทุกคนนะต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ การทอดปลาส้มนะครับเป็นอันที่ แน่นอนแล้วว่านะครับ ไม่ติดกระทะนะตอนนี้นะครับ
จำสาวนี่ก็ผู้ใดเบิ้งสาวนี่นะมันขึ้นมาเองเฉย
ปลาส้มนี่นะการจะทอดให้ คือไม่ให้มันติดกระทะก็ยากอยู่นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะมีเทคนิคนะ นะใครมีเทคนิคอะไรดีๆนะฮะในการทอดปลาส้ม ไม่ให้ติดกระทะนะฮะแนะนำมาได้นะทุกคนนะครับ ช่วยบอกวิธีการของแต่ละท่านมาได้นะเอ๊ะ
แล้วเลยเด้อ
เคยเห็น
เสร็จแล้วนะคะ
คุณแม่เคยเห็นย่าเคยเห็นคุณยายเคยเห็นเพื่อนหรือว่าเคยทำเองนะครับวิธีไหน ทอดปลาส้มไม่ติดกระทะนะครับพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ จะได้เป็นเหมือนกับ
ติดข้าวมันเยอะดูไม่เห็นทุก
วิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้ทราบด้วยนะครับ
กระติก
พี่เสือเคยทอดอยู่นะแต่ก็ทอดก็ติดตลอดนะฮะ
กล่องข้าวมันเยอะดูไม่เห็นจากกระติก
วิธีการที่พี่เสือเคยทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไม่ครบไม่ถ้วน
ย่างนะครับเอาใบตองมาห่อแล้วก็ย่างนะครับผม
โอ้ยดูกล่องข้าว นี่ก็ขวดน้ำ มันจะถึง
อันนี้จะทอดกี่ตัวพี่เฟื่อง สาม
ยายแกล้างไว้ตั้งสามตัว
อ๋อล้างไว้แล้วสามตัวก็ต้องทอดอ๋อต้องล้างก่อนบอก
ถ้าใช่ถ้าเราไม่ทอดใช่ ใช่เพราะมันมันมันเปรี้ยวมาก
ตกแล้วบอก
อ๋อ พี่เสือไม่เคยรู้เลยนะว่าการทอดปลาส้มต้องล้างก่อน
เยอะ
คิดว่า
สามสิบ
แกะจากถุงที่ไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็ทอดได้เลยไม่ใช่นะผิดวิธีนะทุกคน
สี่สิบ ใช่ ดีเจเพชรจ้า
ถ้าถ้าถ้าใครชอบเปรี้ยวมากเขาไม่ล้างก็ได้
ดีเจภูมิอ่ะ
อืม
แล้วแต่นะ
แล้วแต่ความชอบ
ยังไงมันก็สุกอยู่แล้ว
จริงเขาเสือจริงพี่พีระวัน
อ่าไม่ได้พูดเล่น
มันก็เหมือนหนังเรื่องนึงอ่ะ อารมณ์เดียวกันไปดูรายการเวิร์กพอยต์ดิสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีอ่ะ
วิธีทำหอย
ต่ำสุดก็เท่าไหร่
มันจะกิน
ยี่สิบ
กินกับคนใหญ่
ที่เขาลงยูทูบอ่ะ
มันใหญ่ที่แกตะลุกออยซีนั่นคือสิ่งเขียน
อ่ะมาดูมาดู สีสวยมากนะครับ อือหือนะครับ นี่ทุกคนนะครับ มันอาจจะมีหนังหลุดบ้างเนาะในการทอดปลาส้มนะเป็นเรื่องปกติ
อืม
ใช่
นะเพราะหนังปลามันจะบางมากนะครับ
ใช่ วันนี้จะกลับบอก พวกกลับแล้ว เจ้าก็จะกลับใช่ไหม
อันนี้ก็ทอดตัวที่สามนะฮะ ว้าว
นี่เราก็
แล้วมีอะไรด้วยครับ
เราก็มาจัดใส่จานเนาะ
จัดใส่จานก็ก็มี
มีหอมเจียว
หอมเจียว
วันนี้มัวแต่เผลอหอมไหม้เลย แล้วก็โรยนะคะ
โรยหอมเจียวลงไป
แล้วก็พริกทอดค่ะ
แล้วก็มีพริกทอดด้วย
ค่ะ
อืม
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่หนึ่งจานนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะ จานแรกนะครับ
นี่นะ
อืม
นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาส้มทอด จมูกบาใช่
เขาดูย้อนหลังให้เราไม่ไหว อย่างน้อยให้
อ่ะนะฮะขอบคุณทุกท่านนะที่
สมมติวันละห้าคลิปเดือนหนึ่งเท่าไหร่
เข้ามารับชมคลิปให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือคลิปนะสำคัญคืออย่าลืม
สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบคลิปต่อเดือน
ดูอย่างน้อยให้เกินสามนาทีแล้วก็รับชมโฆษณาให้ด้วยนะครับผม
คลิปละ ไม่ต้องเอามากเอาคลิปละห้าพันก็รู้พอต่อเดือน
บางคลิปอาจจะยาวหน่อยนะสิบห้านาทีนะบางคลิปก็สั้นหน่อยครับมีทั้งสองนาทีสามนาทีห้านาทีนะมาตรฐานก็แปดนาทีนะ เหตุผลในการลงคลิปแปดนาทีก็มีโฆษณาคั่นเนาะนะครับแต่บางคลิปไม่รู้จะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ไปต่ออะไรยังไงนะก็ขออนุญาต สั้น
นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ
แล้วก็ปลาส้มที่เราทอด
อย่าลืมนะคะที พี Coffee ทีพี
เพื่อมันคือทอด
Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
นะครับ สวัสดีครับ